นี่
ปสาม
คนสิพาเข้าไปในมื้อนี้
โอ้
อันนี้อันนี้เป็นอันนั้นน้องอ้วนเนาะอันนี้เป็น
เออ
น้องพรน้องพรน้องพรบ้านเนี่ยเกาะ
พร อู้
โอ้โห
ปูนา
โรคออกไหมนะ
เออนี่แสดงว่าบ่ได้ยินแม่นบ่โอ้โห
โอ้มีแตะขี้ควายเลย
มีแต่ขี้
ไปเห็นตัวจีเลยมั้ง
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยเนาะมื้อนี้พวกเรามาอยู่ที่เมืองงอยเก่า <laughs> รถสิตกบวก <laughs>
โอ้ย
มื้อนี้พวกเราสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศบ้านนาที่อยู่เมืองงอยเก่าเนาะโอ้ยอันนี้น่าจะเป็นตลาดบนเขาเจ้าเปิดที่ว่าสิบมื้อเปิดทีนึงแม่นบ่น้อย
แม่ แม่นแม่นบอกโอ้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เฮาคิดว่าเขาเจ้าสองคนไปไสละ
ไปใส่แล้วไปทางใด
แม่นบ่
อ๋อเขาอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่นี่เนาะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าน้องสาวสองคนสิพาเฮาไปไส
แม่นอ้วนกับพรเนาะ
คิดว่า แม่นมื้อนี้มีน้องอ้วนกับน้องพรสิพาไปแต่ว่าคิดว่าน่าจะไปเพิ่นว่าสิพาไปกลางนาว่าซั่น
แม่น ไปเก็บผัก
น่าจะไปเก็บผักแล้วเนาะแต่ว่าบ่ฮู้สิไปเก็บผักหยังก็ถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
แม่น
แต่ตอนนี้เรายังอยู่ที่ตัวเมืองเมืองงอยเก่าอยู่เด้อ
แม่นนี่เขาได้มาสมาชิกมาเพิ่มนี่
น่าจะเป็นตัวบ้าน นี่
ชื่อว่าน้องตีบ
เอ๊ะว่าชื่อหยัง น้องตีบ
ตีบ
อันนี้น้องสาวลาวบ่แม่นติ
คนนั้นเป็นอยู่บ้านนี่ติอยู่บ้านนี่เอออยู่ปอเดี๋ยวละ
นี่
ปสาม
คนสิพาเข้าไปในมื้อนี้อันนี้อันนี้เป็นอันนั้นน้องอ้วนเนาะอันนี้เป็น
โอ้ เออ
น้องพรน้องพรน้องพรบ้านเนี่ยเกาะ
พร พรอาจารย์เว้ยบ่แม่นพรเมืองงอย
น้องพรอาจารย์ บ่แม่นเนาะบ่หยอกบ่หยอกสาวพร
ไป
สาวพรเมืองงอยเก่า
ไปเริ่มไป
สาวพรเมืองงอยเก่าไป
อ่ะไปเป็นจังไดติดตามต่อนี่แหละเนาะเป็นบรรยากาศที่ว่าพวกเฮาสิมาในมื้อนี้เป็นจุดที่ว่าพวกเฮาสิมาเก็บผักแล้วก็สิได้ข้ามน้ำไปฟากนั้นนี่บอนที่เขาเจ้าล้อมหัวแล้วเนาะบอนที่เฮาสิมาเก็บในมื้อนี้
ไป มื้อนี้พอน้องพรกับน้องอ้วนพาพวกเรามา
สาว น้องอ้วนน้องอ้วนปฏิเสธยังไงเลยบ่แม่น
พร
น้องพรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระซินเดี๋ยวกระซินอันนี้ยังใหม่ๆอยู่เฮ้ยน้องอ้วนยังรักยิ้มอยู่พุ่นอยู่
ฮะอืมแล้วมาส่วนสิ
โอ้ไปตู้เราไปคุดอันเดือนั่น
มาส่วน
บุญ
ไม่ตู้เอายังมาหัน
เออมาสิคะ
ไปใช่หมาบ่ได้ยินวะ
ลอง
<laughs>
เราหึ่งเคย
เออ
ไม่ตู้ไปเฮ็ดหยังมา
โอ้
โอ้ยใส่เบิ่งนี่
ไปเบิ่งแด้
ปูเก็บผัก เนี่ยเนี่ยยก
โอ้
เออผักแกบติอันนี้
แม่นแล้วพักกันเก็บเก็บ
แม่นเก็บ
อืมนี่นี่นี่
โอ้
โอ้โห
ปูนา
โรคออกไหมนะ
ได้หลายแท้ไหมตู้
เออ
โอ้ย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 
ป้าปูนาตัวใหญ่แท้
เอาไปเฮ็ดหยังกินไหมตู้
ป้า
เอาไปให้อย่างกิน
จำแก้วอ้ว
โอ้ยบักคักอะไรนี่นะเนาะ
เนาะ
<laughs> เยอะแยะเลยแต่ว่าน้ำตอนนี้คือสิมีป่าพันเนาะ
อืม
มีมีคันเฮามาซ้อนกันมี
โอ
เงินวะ
้
โอ้ยไปละโอ้เห็นเลยเมื่อกี้นี่
โอ้น่ะ ประพันธ์ว่ะ
แมน
ไปข้ามน้ำ
ไปก็ได้ไหมตู้เด้อโอ้ขี่รถมาคนเดียวอ่ะ
บ่ยัง
ผู้เดียวโอ้ย
โอ้ยตั้งนานเลยเต็ม
รถนี่นะสัส
อยากขับรถขึ้น
<laughs> เฮียขี่รถมาคนเดียวก็สิโหดแท้ว่ะ
ไม่ไม่ตลกรู้สึกว่าไม่ตลก
เออก็ว่าเขาว่าตัวอย่างนี้
ขี่รถคนเดียวอ่ะเออเราก็ยังมาด้วยจ้ะเออนี่แสดงว่าบ่ได้ยินแม่นบ่โอ้
ป้าคิดฮอดน้ำตาลเลยแบบเป็นอันนี้
บ่บ่ข่อยคิดฮอดบ่นอนเจอน้ำเย็นๆนะดิ
เธอนี่ไม่เข้าตลกกับเพื่อนเลยนะเขาลืมลืมอันนั้นเนาะลืมยืมส่วนเพื่อไปขุดปูเนาะ
เอ้ยน้ำ แมนแมนโอ้ยน้ำอันนี้มันน้ำงอยเลยเนาะ
น้ำงอยแสดงว่ามันมันบ่ได้อยู่ลุ่มเนาะมันงอยแล้วเนาะ
แมนแมนแมนน้ำใกล้ที่ตกอะนะน้ำงอย
อู้กูดตัว
เขาเก็บไปเลยดิโอ้ยเอาเก็บเก็บเก็บเอาไหมเก็บไหมเก็บพักอย่างก็เก็บตัว
ยังยังเลยเนาะ เนาะอ่ะเก็บเก็บซะนะมาไปไปเก็บผักนอกเอามา
เอ้ยเอ้ยเก็บหน่อยนึงก็ซะอืมเขามาก็เห็นพร้อมเลยผักกูดผักกูดนี่เป็นผักชนิดหนึ่งที่ว่าเขาเจ้ามาใส่กินแต่ข่อยมักมักในผักอันนี้ได้เห็นบ่นี่โอ้
ได้ได้ได้
เอาไปซุปผักกูดนี่แซ่บแซ่บซุปผักรวมมิตรเนาะ
ผัก
สมผักรวมสหายเนาะ
แม่นอู้ผักนอกบ่แม่นอยู่นี่ก็เห็นละตัว
ใช่
นี่ลุ่มแม่นโอ้ตายตายตาย
โอ้โหบรรยากาศ
โคตรคัก
บรรยากาศทุ่งนาอีหลีอันนี้
อ้าวแม่นแม่นหมดเลยเด้นี่นะ
แม่นเหรอ
เออนี่อันนี้แหละผักเออเขาเอิ้นเขาเอิ้นผักนอกแนกอันนี้นะ
โอ้แม่นเอาเนาะ นอกแน่อีก
เออบ้านเขาเอิ้นผักนอกแนกผักอันนี้ก็กินได้นี่นะ
ใส่
อันนี้ก็กินได้คือกันนี่นะ
เนี่ยควายอ่ะ
โบแม่นอันนี้บ้านอูเอิ้นผักกาบปี
กะปี
เอออันนี้ก็กินได้นี่นะนี่อันนี้เอิ้นผักคืน
อันนี้ผักหาด
ผักคืน
ผักหาด
เออผักหาดกับหาดไป
<laughs>
เสียงมันหาดกับหาด
เอา
ไป
ว่าขอเอ็ผักหาดเด้นี่หูกระปูนะอู
เออ
โอ้แมนแมนมาได้นี่
อืม
ป้าหูปูอะไรให้อะไรว่ามื้อหน้าเขาต้องได้มาแล้วแหละนะนี่
ขุดปูเนาะ
มาเฮ็ดคลิปขุดกระปูแล้วแหละ
ผักนอกคิดว่าเต็มพื้นท้องนาเลย
เออบ่งาม
บ่งามมานี่เข้าไปมองเดือจังสิงาม
มันว่าคิดว่าต้องมาเบิ่งน้องนี่จึงสิงามถูกแม่นเนาะ
โอ้ไปไปไป เอ้ ย
นี่
น้องคนบ้าแม็กเลยเนาะ
มันหัวได้บ่แม่
เดี๋ยวนี้กำลังเทิดเด้
บ่แม่นเหรอ
น้องอ้วนดิงามสู้น้องพร
เฮ้ย แม่นเหรอนี่เอาแล้วนี่ อ้าวได้แล้ววะนี่เบิ่งยังไงวะโอ้ยเฮาเหยียบไปได้แล้ววะ
จะเหยียบนี่แหละ
โอ้ยตอนนี้ก็ขุดได้ที่นี่แต่ว่าคันนาเขาเจ้าคือสิขุดบ่ได้เนาะ
ได้แล้วบ่
ได้แม่นบ่มื้อหน้ามาเนาะ
นี่เขาหอยเขาคือ
มื้อหน้ามาเนาะกับมิตรจีดี
โอ้ยกูเดือดนะ เบิ่งจากสภาพอายเบาแล้วน้องขอมาน้ำอายเดียว
<laughs> ป้าหูปูหลายแท้หลายวะเบิ่งทุกคนที่เห็นนี่เห็นบ่ห้อยขุดนี่แม่นบ่เลยนี่เขาเจ้ามาขุดปูแต่ว่าปูนี่ค่อนข้างว่าสวยงามเลยแหละเฮ้ยสวยงามว่าซั่น
พี่มาเบิ่งน้องอ้วนเก็บผักอยู่
อืมแซ่บเลยแหละใส่เอาไว้บ่ได้อ้วน
นี่
หืม
นี่เอาอันนี้
เอาเอาหากมาท่านวะ
ด้วย
เอาโดยเซเลย
เดี๋ยวเก็บในไหนลองเอ้ยลองเก็บเบิ่งดูเดี๋ยวนี้บ้านเอ้ยเอ้ยสิ
บ่เอาที่หากอ้วนบ่เอา
โอ้
เก็บแนวนี้
บ่เอาหากมาค่อยปาดเอา
พี่ปอไปซ้อมเอาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้เอาติบ่
อืมมาซ่อมหาก
อืม
แล้วก็ซ้อมหาออกนี่ก็สิประมาณนี้มันเขาเอิ้นผักนอกแนกอันนี้
อืม
นอกแนก
นี่บ้านข้อยเอิ้นนอกแนก
<laughs> อู้นี่เอาแบบใส่ใส่แบบทงไห้ทงนาแล้วนะเอาอย่างก็ได้
ฉันเรื่องเก็บผัก
เอาหมดนะ
เอาหมด
เอาหมด
จะเอาเขาเทียบ
นี่มันก็สิเป็นแบบนี้ตัวนี้
เธอถุงยางหันทรงอยู่บ่
เนาะ
เนาะ
มันเป็นอันนี้อยู่
<laughs> ดีที่เอาถุงตัวนี้มานี่ถุงตัวนี้นี่มันแบบ top form เลยแหละ
แม่นเชื่อผักแกบไปหน่อยเดี๋ยวผักแกบ
เออบังดูบังดูบังดูเป็นนี่ผักแกบ
พี่พี่พี่น้ำน้องพรพี่
โอ้สมพรแหละเพิ่นเอาน้องพรมานำเนาะน้องพรใส่เก็บผักเนาะ
เออ
ที่นึ่งกันแล้วอันนี้
โอ้ไม่ได้
ที่นึงกันบ่
ก็ธรรมดา
อ้วนเด้บ่สู้บ่อ้วน
บ่ค่อยมา
อืมอ้วนสิเป็นสายแบบว่าถ้าแม่ขอกินเอาเนาะ
ใส่นอนอยู่เหือน
คุณ <laughs> ยอมรับอีก
เราเอาเอง
อย่ายอมรับแม่บ่หยอกซิ
ไม่ได้เข้ามาก็ได้มา
หืม
เมื่อใดเมื่อใด
เรามักเก็บไปค่ายนี่
โอ้
ซัพพอร์ต
อ๋อสาวพรมาเก็บไปขายเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เศร้าเครียดแล้วอ่ะ
สร้างเงินไปแต่งเบาแม็ก
มันบ่มีแบบว่าช่วงนั้นวะจูจี้ขี้ควายน่ะ
มีแล้วปะกระทรวงนี้นี่แล้วปะ
มีแล้ววะ
แม่นว่ะลองควัดมึงบ่
ว่าเออวัน
เอาอย่างควัดล่ะ
เอามีดเอา
มันต้องมีส่วนเด้
มือ บ่ได้เอาเสียมมาเอามีด
เอาว่ะ เฮ้ยลองมึงดูลองมึงดูมันมีแบบนั้นนี่แต่ว่าควัดจังซี่ดอก
พอเธอจะทำมันกับมีดสักสิ
บ่ไปหยังเนาะพ่อเนาะโอ้โห
โอ้มีแตะขี้ควายเลย
มีแต่ขี้
ไปเห็นตัวจีเลยว่ะ
แต่จี้มึงสิได้ไอ้บ่ได้กิน แต่เห็น
แซ่บเด้
อยู่เลิกเหรอ
แซ่บเด้อ
อยู่ลึกกว่า
อืม
อ๋อแต่ว่าหูสิเป็นอันนี้เนาะเอาเป็นมื้อหน้าเนาะเฮามีโอกาสมาจึงมาเบิ่งนำกันว่าจูจี้ขี้ควายให้อูไปกินสิเป็นจังได
ไม่รู้ปูหรอวะนี่
แซ่บเลย
อันนี้ได้เฮ็ดอันนี้ได้กินบ่ได้ว่าเฮ็ดอันนี้
บ่ได้
เป็นหยัง
เป็นขี้ข่อยแล้วบัดนี้
ฮะ
กินแล้วก็เมา
โอ้เอาเอาก็ดีคือกันนะจึงบ่ได้เปลืองเหล้าเปลืองเบียร์เนาะ
ต่างประเทศเขา ต่างประเทศเขาจะมากินก่อน
แม่นบ่มื้อหน้าเฮาเอาไปกินเนาะ
มาแล้วจ้ะ
จึงบ่เปลืองเงินซื้อแอลกอฮอล์เนาะ
ปี๊ดปี๊ดปี๊ด
แม่นอยู่บ่อูแม่นอยู่บ่
แม่นเลยเนาะ
พักขึ้นนี่บักหลายบวน
แม่นแท้แม่นว่า
บวน
อือหือ
ไอ้ตีว่าอีมาเก็บผักหรือว่ามาลุๆละละล่ะ
แต่ว่าต้องได้เบิ่งละอูกับสาวพรนี่ไผสิโหดกันกันมื้อนี้
บ่สู้สาวพรเนาะ
แท้เด้ อ้วนบ่บ่เข้าบ่เข้าแข่งนำเขาวะ
บ่
อ้าวเป็นหยังสู้เขาได้ติ <laughs>
บ่อันนั้นปานนั้น
เอ้เขาบ่เป็นอันนั้นปานนั้นเนาะ
อืม
<laughs>
เนี่ยอยู่นี่
อ้าวตีบบ่เก็บนำเขาอ่ะ
บ่มีมีด
โอ้เป็นนำบ่มีมีดแม่นบ่คันมีมีดได้เอาได้แม่นบ่
เอามือก็ได้บ่เอามือก็ได้มือ
โอ้เราต้องลงมาจากมาลิ้น
<laughs> ดีแท้ดีแท้เอาบ่เป็นติบ่
ตอนบ้านทำมีดมาจิมาเก็บผักแล้วบ้านพอพีแล้วว่าเจ็บมือ
เออ แต่ว่าอันผักเก็บนี่มึงดูคันว่าเบิ่งละลาเออแม่นบ่อันนี้นี่แม่นบ่นี่
แม่มันหน่วย
น้อยๆเนาะโอ้ก็ได้หลายอยู่เนาะบัดไปเก็บมาก็ได้เนาะอันนี้ก็แม่นดีนี่
แม่น
ไปกินอันนี้กันจะมาทอด
นี่กินบักใหญ่แล้วอ้วนขึ้นมาเถิงยังซุ่มยายวันวัน
ฮ่าคันว่า
ไม่สูงขนาดนี้
คันว่าคนบ่ฮู้นี่บ่ได้ฮู้หยังเลยเด้นี่เบิ่งไปก็ทั่วๆไปบ่คิดว่าสิกินได้เนาะผักอันนี้มันเป็นหยาบๆแม่นบ่
แม่นแหละ
ต้องได้แบบนึ่งโดนๆนิดนึงเนาะอันนี้นี่รู้สึกว่าเป็นครูกีฬาบ่นี่ภาระบ่นี่เป็นภาระบ่
พี่พอได้ไหมเอา
มา <laughs> เจ้าจับมาอยู่รู้สึกว่าสิเป็นครูกีฬาไว้ถงอันนี้นี่
พอมาเถิงบทอันนี้มาเอาบทมาไล่
นี่บ่เรื่องบ่ครับเออบ่มีมีทางคืออันหน้าทางนี้
เอาแล้วหมกทันคือมาเฮียอยู่นี่บ่นี่
ตกตก ยืนเสือ
<laughs>
โอ้มันได้ค่ะ
พอนี่สิเก่งๆในนึงเนาะเรื่องมาเก็บผักเนาะเพราะว่าเก็บไปขายดุสิวะ
แต่บ่ดื้อมาได้
เก็บเงินไปแตงเมาแม่
แม่นบ่
บ่บ่เธอเขาบ่เขายังเก็บลายของข่อย
หึ
มีคนอื่นเองเก็บลายของข่อยเขาเองมาเก็บทุกมื้อ
แม่นว่ะพรเก็บไปใส่แสนเก็บไปขายซ่องเขาเจ้าเปิดตลาดวะ
เก็บแค่ตามแถวบ้าน
เก็บไปขายทุกมื้อนี่ก็ได้แต่ว่าพ่อแม่บ่มักก็ยากมาเด้
เป็นหยัง
บ่แม็กบ่มาเต
เขามีเวียก เออ
เออ <laughs>
เพราะว่าเจ็บ
ทางนั้นก็รีบอีก
แล้วไปเวียกนี่เขาเฮ็ดเรือนไปทาง
ฮะ
ทางนี้เขาเฮ็ดเรือนแล้วก็บ่ได้มา
ตังเหือน
อ๋อตั้งเฮือนพรพรคั่วกินให้เขาเจ้าบ่
ช่วยแม่เอา
นี่ได้อีกอืออีกมื้อหน้าก็เอิ้นนั่นอ้วนไปช่วยแน่เนาะ <laughs> นี่มันหมายความว่าจังไดบ่
พวกอืม <coughs> เวลามีเวียกพอจะไปเอิ้นแล้วบ่
นะ
เศร้าแล้วเพิ่น
บ่
เพิ่นเฮ็ดคนเดียวได้
เอิ้นเอิ้นไปนั่งเบิ่งติ
แม่นแหละ
<laughs> ยอมรับตลอดไป <laughs> บ่เคยขัดจังเลย
เพราะคนพักเก็บของหลายเนาะ
อืม
<laughs>
แต่จะได้ข้างนอกมันไม่เอา
สิไปเบิ่งกันไปพาไปเบิ่งกันอูไปฮอดไสละอูสิไปกับน้องตีบเนาะแต่ว่าสะอ่อนหูปูหลายแท้หลายว่าทุกคนเห็นบ่นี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 ่แบบเลียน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 เลยนะสมพออะไรเป็นตู้คนมามาขุดเอาหลายเลยกะโอ้ยเห็นแล้วก็ขึ้นฮอดเลยอู้ไปบ้านข่อยข่อยสิพาไปขุดปูน้ำเด้อนี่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 บ่นี่นี่นี่
ที่
เป็นแบบนี้นี่นะปูนานี่นะมันสิแซ่บแซ่บแบบว่ามันออกเหลืองๆนะอยู่บ้านข่อยมันสิมีปูแดงกับปูเหลืองเลยปูเหลืองที่เขาเจ้าสิเอิ้นเป็นปูนา
อืม
แต่ปูแดงมันก็แบบบ่แซ่บเท่าปูสีเหลืองๆอะนะ
อืม
ส่วนหลายปูแดงเขาเจ้าแบบสิฆ่าทิ่มยันว่ามันกินข้าว
อ๋อกินกับข้าว
แม่นแล้วก็พวกอันเนี่ยก็พวกเหลืองๆเขาเจ้าสิเอาไปตำแจ่วแซ่บมัน
อืม
อุ้ยขึ้นมาแล้วก็
หิวข้าว
หลายๆแล้วเด้
อืม
ได้จากประมาณ สี่ห้า ตัวนึงก็เป็นแจ่วนึงละมาคักๆแล้วนะ
อืม
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานบอกหรือว่าเมื่อก่อนว่าเฮาไปเห็นเฮ็ดอยู่เฮือนนั่นไอวินโด
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
อืมก็ค่อนข้างว่าแซ่บเจ้าเฮ็ดหยังนี่
ขุดปู
โอ้โหเฮียเลยนำ
<laughs>
โอ้ยบ่เป็นคือมันแล้วอ่ะ
บ่รู้
เด้
ขี้หินติบ่ขี้หิน
อย่าเยอะมื้อหน้าเอาเสียมมาก่อนจึงมาเอาปูหั่นบางทีก็อยู่ตื้นบางทีก็อยู่เลิกปูก็ได้ไรบ่ดีเป็นหูจูจี้ขี้ควายซ้ำ
แม่นบ่
ซ้อนกับแม่นมานำงวยคันเขาอยากได้ป่าง่ายเขาต้องไปน้ำอู
มันน่ะ
ไปแบบไปก้อนหมองบ่ไปเป็ดอะไรประมาณนั้น
คือว่าพ่อของอ้วนสิพาไปบ่แม่นน่ะ
พาคันผู้อายสนใจอยากไปก็ไป
โอ้อยากไปแท้
เขาเจ้าก็อันพาไป มีก้อนหมองมีตึกเบ็ดมีหยังก็มี
ตึกเบ็ดอีก
กิน โดยกินอยู่แคมป์ดอนบ่อยากมากินอยู่บ้านดังไฟอยู่แคมป์ดอน
มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าปลานี่
ได้
อืม
ผู้เขาเขาเอาคนแบบเข้าชำนาญนี่นะ
เออแบตเหลือเท่าไหร่เนี่ยแบต
โอ้ยังหลายแท้ตีที่เข้ากล้องหว่ามะเห็นเนี่ยอื้ออีกถ้าญาติผู้เบาเห็นวะบอกญาติผู้เบาเห็นที่ <laughs> โอ้พิลึกขนาดนั้นครับว่า <coughs> ผ่าแถวนี้บ่มีแถวขึ้นวะ
มีแต่แบบเขาเจ้าซกหมูป่าบ่ซกไก่ซกหอกอิหยังประมาณนั้น
โอ้
ซอกสัตว์ป่านะเมื่อกี้เฮาไกลมาเขาเจ้านั่งหันแม่นเขาเจ้าเขาเขาเจ้ากำลังไล่ปัดหมูหมูป่า
เอาเมนวะ
นี่แหละ
มั่นใจเป็นไดว่าเขาไล่เอาหมูป่า
เขาเอาตลอด
แม่นบ่
เดือนแล้วนี่ได้ฮอด
โอ้แสดงว่ามันยังอุดมสมบูรณ์หลายตัวสั่น
ฮอดสิบโตพุ่น ฮอดสิบโตพุ่นเขาเจ้าเอาเดือนแล้วอะนะตัวหมูนี่ฮอดสิบโต
อืมเขาเจ้าเขาเจ้าเอาจังนี่
ก็แบบเอามาไปไล่ปัดแล้วก็เห็นแล้วก็ยิงมันประมาณน่ะ
อืมแต่ว่าเขาเจ้าท่าอันเป็นท่าหอมหมูสิวะ
แม่นแหละแบบบางจุ่มนึงก็ขึ้นมาปัดมาแล้วก็ลัดลัดทางนี้
อ๋อคันเป็นแลนทางนี้แล้วก็ยิงมัน
แม่นแหละ
โอ้แสดงว่าอุดมสมบูรณ์หลายตัวนี่ยังมีหมูป่าอยู่ของเขตแถวใกล้เมืองปะนี่
มีหลายอยู่เที่ยวติดบ้านอยู่เทิงบ้านนั้นบ้างเลยเขาจะเอา
มีลึกเนาะ
<laughs> เขาจะเอาไล่ไก่ตะมูกัดกลแล้วก็มิดแล้วยังมาได้มื้อวานนี้ที่บอกเมื่อวานก่อน
หมูกัดก้น
<laughs>
คือว่าซั่น
บ่ฮู้นะเขาเจ้าแหละ
หมูกัดก้นเข้ามาในบ้านใช่ปะ
แบบอ่านไปไปเปาะแบบนั้นนั่นแหละ
เออลุงเวิร์นสมุกัดคน
เราแบบ เป็น แม่นแม่นได้ฮู้เราตุหมู่กัดคนละ
<laughs> คือยืนไปหอมหมูลายใช่ปะ
เขาเจ้า เขาเจ้าได้เอาหมูตัวนั้นมาเฮ็ดคอนหั่นล่ะบัดนั้น
<laughs> อ้าวสาวพรบ่พอเด้อสาวพรสาวพรเราไปรีเก็บอยู่คนเดียว
วิยาพี่
มัน
โอ้ย
น้องตีบนี่นะใส่มึงรู้ตีบได้เก็บผักอย่างได้ในรักตีบมึงดูมึงแน่ป้าดโดกินได้อยู่นะนี่
เออวัดพักอันนี้ก็เป็นกิน
มา
ที่เห็นตัวเองยังน้อยเลย
นั่นแหละ
เขาจะเอาไปใส่ก็อยากไปนำนั่นแหละ
บรรยากาศตอนนี้อยู่แล้วสบายใจ
เนียน
กางเต็นท์นอนก็ได้ในบรรยากาศอันนี้นี่มันงามดีมันก็ผ่อนคลายดีมาผ่อนคลายมาชิว
ยังมากางเต็นท์ก็ได้ก็
เงอ
ๆแน่
เขาไปเช่าเต็นท์ของอันเพิ่นพังนิ่งๆมาแล้วเขาก็มากาง
แน่
โอ้เต้นผู้เอ้ยมี
ตอนค่ำมีปะ
แต่บ่ได้เอามา
บ่ได้เอามา
เอ้า
<laughs> อยู่เมืองงอยไหมพุ่น
อยู่เมืองงอยไหมพุ่น
เอาอยู่เกี่ยวคุณจี
อยู่หนองเขียวเขาบอกว่าเมืองงอยได้เขาว่าหนองเขียวได้เนาะ
อ๋อเขาเอิ้นน้อง
เดี๋ยวมันซื้อคือกัน
เออ
<laughs>
เด้เด้
ถ้าเบิ่งตัวจริงเนาะสุดท้ายว่าสิได้หลายปานใดเนาะ
อืม
นี่แหละเนาะมื้อนี้เขาเจ้าก็ได้พักประมาณนี้แหละเนาะนี่มึงดูใครได้หลายกันหมู่โอ้บ่สู่สาวลองซานซัมบ่จัก
<laughs>
อันนี้น้อยสุด
แบบแบบคือจัดลำดับเลยเดี๋ยวนี้คือเลี้ยงลำดับนี่แหละคือหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามนี่แหละยืนข้างๆนี่นะ
มาทุกคนผักอันนี้อู้ก็เก็บตลอดอยู่อยู่บ้านนะผักนอกอันนี้
โอ้เป็นน้ำอูเก็บแต่ผักนอกที่มันจึงได้หลายเขาเจ้าเขาเจ้าเอาผักแกบน้ำไหลเด้
เนาะ อ๋อนี่โอ้ยเดี๋ยวจะ
อันนี้ อันนี้กับอันนี้กับเซียนคือกันเซียนเก็บผักกันวะเฮ้ยแล้วว่ายิ้มหนีไป
<laughs> เฮ้ยอายเว้ย
<laughs>
<laughs> อันอ้วนอ้วนได้เท่าไหร่ของอ้วนนะมึงดูอ๋อ
วันได้ยังไงมึงดู
ได้น้อยได้น้อย
ได้น้อยได้น้อย
ได้น้อยได้น้อยเอาผักอย่างมาส่งดู
มีผักแกบได้ผักนอกได้
ผักแกบกับผักนอกเนาะเอาไปไปไปเดี๋ยว
โหสุดซำนี้
เดี๋ยวมาแล้วให้สิให้อูไปเฮ็ดกินเนาะให้อูไปแต่งถ้าเบิ่งคือกันว่า
แม่น ไปแต่งข้าวกินอยู่เรือนน้องอ้วน
อืมถ้าเบิ่งว่าอูสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้ก็มีแต่ว่าฝากทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปแล้วเฮาก็สินำเสนอประเภทแบบวิถีชีวิตชุมชนแนวนี้เขาเจ้าเฮ็ดจังไดแน่เขาเจ้าพากินจังไดแน่ก็สิให้ทุกคนมาเบิ่งนำกันแหล้วเนาะแม่นไผที่ติดตามไว้ก็ได้เห็นนำกันว่าสิเป็นประมาณใดเนาะ
แม่น เดี๋ยวทุก เดี๋ยวทุกคน ที่แรกหั้นนะมาว่าสิอยู่สามคืน แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าติดใจแล้ว คือน่าจะกลายสามคืนแล้วมั้งนี่
เออ
แล้วก็ไปแบบบ่มีแผนสิอยู่เลยสิไปเลย ฝากเครื่องไว้เฮือนอ้ายวินโดว์ <laughs> เดี๋ยวอ้ายวินโดว์สิประกาศตามหาเจ้าของเครื่อง <laughs> โดนโพดบ่มาเอาเครื่องอย่างเทื่อ
บอกเครื่องได้เด้อสองคนนั่นว่าเป็นเมืองง้อยบ่แม่นไปอยู่หยังอยู่พุ่นเรา
<laughs> เครื่องทิ่มไว้หันบนนั้นเลย เพราะว่าเอาเครื่องมานี่แค่สองชุดที่ได้มานี่นะ คือที่ได้ซักไปซักมานี่แหละ
แม่นแม่นแม่น
คันฟ้าบดละตายเลย บ่มีเครื่องนุ่ง <laughs> เพราะอยู่นี่ก็บ่มีบ่อนขายเลย ไป
เอาเนาะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
ขอตัวลาทุกคนไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
เนาะกับบรรยากาศงามๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 ไปติไปนั่นนะ
บ๊ายบาย <laughs>
ได้อันนั้นก็ได้
แม่น
ผักแกบจะบ่เก็บอ่ะ
เขาบ่ฮู้ว่าแก็บอยู่ไส
ตายบ่ฮู้ผักแกบอ่ะ
ไม่
ต้องให้ข่อยสอนบ่นี่
เออ สอนไหม ตัวเด้อ
เบิ่งก่อนข่อยซอกก่อน
เอาแน่
แน่เจ้านี่เป็น
เฮ้ยอันนี้ผักอันนั้นผักนอกอันนี้นะ
นอก
นอก
น้องตีบนี่เออ
เอ่อน้องน้องตีบ
ตัวอะไรนี่
ฮะใส่
บ่ฮู้
ใส่
นี่
มด
หมด
อืม
เดี๋ยวสิพาทุกคนมึงได้ผักแกบเด้ออูนี่ต้องให้สอนตลอด
ไหน ผัก
นี่อันนี้ผักหญ้าอันนี้ผักหญ้า
ผักเบอร์ผัก ผักนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอกซอกผักแกบก่อน
ผักแก้วผักแก้ว
ผักแกบผักแกบผักแกบแกบผักแกบผักแกบนี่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 โบแมนโบแมน
บ่แม่นละติบ่ผักแก้ว
เฮ้ยเวลมากระซอกยากอยู่เลยเนาะ
เออ อึดอยู่เลย
เดี๋ยวเจ้าเก็บอันพักกันนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยซอกก่อนหน่อยนึงที่จริงย่างไปก็เห็นพักอย่างก็เก็บพักอันนั้นพักแวนก็ได้เอ้ยพักนอกก็เอาพักนอกได้พักอย่างก็เก็บพักอันนั้น
ฮะ โอ้อ้วนก็พรเก็บได้หลายแล้วอะ
อ้วนกับพรเขาจะเอาเก็บก็ค่อนข้างว่าได้หลายอยู่ได้
อืม
แต่ว่าถ้าเบิ่งเนาะสาวลองซานนี่กับสาวเมืองงอยสิเก็บไผสิเก็บได้หลายกว่ากันเนาะ
บ่สู้สาวเมืองงอยติข้อย
หืม
ข้อยใส่หาน้องบ่แม่นใส่เก็บผัก
<laughs> อันนี้บ่แม่นผักแวนบ่อู
แม่น
เวียนมันเถอะ
แม่น
นี่น้องตีบบ่เก็บนะน้องตีบนะคันเฮาเก็บแล้วนี้ไปนี่ได้ซุปหนึ่งบ่นี่
นี่ผักแกบแม่นว่ะ
หืมใส่
นี่
บ่แม่น
อ้าว
อืมนางคำ
ข่อยบ่ฮู้ ข่อยบ่ฮู้ผัก
เดี๋ยวค่อย ค่อยต้องซอกก่อน
นี่ข่อยเก็บได้ตัว
ใส่
ในกระเทิงนั้นมีพักเกต
โอ้โหหลายอยู่ได้เนาะ
หลายหลาย
โอ้ สาวลองซานนี่กะบ่ธรรมดาได้นี่
โอ้ตะกี้แต่ก้อนพุ่นใด
เหมือนไหน
ซึ่งทุกคนบ่แม่นตั้งคีโมเด้อนี่ผักพามีอีกละเก็บก่อน บ่ได้คีโมเด้อตอนน้อยนี่แม่บ่มักให้ไปเก็บผักย้อนมันตากแดดแล้วมันดำแล้วก็มักเป็นไข้แต่สิมาไปนั่งเก็บผักนอกนี่เอาเข้าไปกินนำพุ่นได้ไปเก็บผักนอกนะ
เป็นหยัง พุ่นนะ
อืมกระแทกเขาเว้าแท้ไปกับลูกป้าดาวนู่นนี่ค่ะ
แต่ว่าแปลกเนาะอยู่ลองซานบ่มีบ่ค่อยมีปูหรือว่าบ่มีเลยว่ะ
มีแต่อยู่หนองตัวนั้นแหละเอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบผัก นี่ตัวนี้ละสิงามๆอัน ปู่หันสิมีส่วนหลายหั่นน่ะสิมีอยู่แต่หนองตัวนั้นแหละตัว หนองที่ค่อยพาเจ้าไปซ้อนหั่นน่ะ ตัวนั้นแหละปู่นะ
อืมโอ้ยโอ้ยนี่ จิรอจิรอ เอฟ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามัน ไม่เอาละ อืมมาหากินอันนี้ก็แบบสบายสบายเลยทุกคน บ่ต้องเสียเงินจักกีบ เฮามาสมมุติว่ามาเก็บผักมื้อนี้นี่นะคันว่าเฮาอยากได้ซีนก็ได้เลยอยากได้ตอนเฮาก็เอาเพียงแต่ว่าเอาเสียมมานำมีทั้งจุจี้ขี้ควาย <laughs> แล้วก็ พวกประเภทอ่าผักนอกแล้วก็ผักแวนอยู่ในนี่นะที่ว่ามีอยู่นี่เฮาบ่ต้องจำเป็นต้องไปเสียเงินจักกีบก็ได้มาหากินแบบธรรมชาติอันนี้ก็ได้แบบตามทุ่งนาก็รู้สึกว่าได้อีกอารมณ์นึงเนาะ ได้หลายแล้วอ้วน ไอ้ละซอกอันผักผักแกบคือบ่เห็นว่าหลังๆนี่ หึ
มันน้อย
น้อยๆเนาะ แบบ จนที่บ่เห็น เบิ่งเบิ่งไอ้ซอกเบิ่งดีๆมึงดูโอ้เด้ๆโอ้บ่แม่นนี่
แม่นแล้วบ่
แม่นว่ะ
อืม
อืม แสดงว่าอู้เอาเมื่อกี้ถึกแล้ว ผักแกบ
มีแฟนแล้ววะ มี โอ้ รีบมีแฟนเด้อ
ตีบมีแฟนละ
เออ
อ้ารอบ่ตีบ ผู้บ่าวรอบ่
โอ้บ่บอกนะ
เดี๋ยวๆนี่นี่นี่อู้อู้ แก็บ
อ๋ออันนี้ผักแก้ว เอาอันนี้
เอ้ยเอาเอาก็
เอาเดี๋ยวนี้นี่วะ
อืมนี่แล้ว
คุณได้ดิ
ตีบดีบ่ธรรมดาเด้อตีบนี่เด้อ
เออบ่ธรรมดาเด้อสาวบ้านเมืองงอยเก่านี่
อืม ตีบสาวเมืองง้อยนี่ สาวพรยัง
อาย
บ่กันดนเด้อจะสิได้นะ เอ้า
หาเสื้อน่ะก็ มาแย่ง
บ่ยิง
ซื้อมาแย่งส่ง
ซื้อเยงส่งอีก โอ้พิลึกแท้ตีบดิ สนีแหงแน่เนาะ
ลูกสาวเดียวบ่มีอ้ายมีน้องได้หั่นน่ะ
แม่นว่ะ เยงส่งว่ะ
แม่น
หึ
เย็นเป็ดนี้
แล้วแม่นอันนั้น
เยงหยังเกาะ
ที่แม่นเนาะแม่นรู้ของของน้องแม่
ลูกของน้องเมย์
แม่นแหละ
อ๋อลูกอ้ายลูกน้องกันกับอ้วนว่ะ
แม่นแหละ
อ้วนเด้สู้ตีบได้อยู่อ่ะมีผู้เบาแล้วว่ะ
มีคือกัน
โอ้โหคิดว่าคิดว่าสิบ่ไว้หน้าน้องซะดอก <laughs> คันว่าคันว่าบ่มีนี่สิมีเรื่องบ่คันว่าบ่มีบ่ แม่นดิ <laughs> พรยังไงสู้เขาอยู่อ่ะ
โอ้ยพอดก็มีได้พอดน่ะ
พรกับมีอีกโอ้ตายสาวเมืองงอยนี่บ่เพโสดเด้อทุกคนเด้อบ่บ่ต้องมาบ่ต้องมาล้อจีบก็ได้เนาะโอ้โหบ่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 เฮ็ดตอนนั้น
นี่อันนี้บ่ไง
แก้ป่ะ
อืมแต่มันแก่มันมันกินยากมัน
อืม เนาะมันแก้อะไรมันยาบเนาะ
อืมนั่นแหละมันยาก
แต่ก็เอา
เออวันเดี๋ยวเราอีกที่ไผได้บ่มีข่อย
หึ น่า
ไหน
บ่แม็กเขียดแท้
เออบ่แม่เสีย
<laughs>
<laughs> บ่แม็กนิรนาม
แม็กนิรนามไปไปอ้างชื่อตลอดเขาแล้วตลอดอะไรเดี๋ยวขอมัน <laughs> มาบ่อยได้
อ๋อผู้เดือกับว่ามีผู้แฟนมาละไอ้ตัวนะสิมามาซอกสาวเมืองงอยบ่ได้ดอกตัว
ก็ว่าแหละ ไอ้ว่าสิมาซอกสาวเมืองงอยบ่เห็นแล้ว
ไผได้บ่มีแล้ว
มาเด้อผู้ใด
เอาเลย
เด็กก็บ่มี
บ่มีจังได๋คือว่าเบาแม็กจ่องแล้วบ่แม่นว่ะ
คนละพรตัวพรเมืองงอยก็พรนาจา
<laughs> เอาแม็กนะแม็กเมืองงอยก็มีกัน
ไอ้เบ
ดื้อ
อืมแม่นบ่เมียก็เยงส่งก็มีบ่
เย็งกง
เส้นอีปุ้ยไม่ไหวเย็น
เย็ง
อ้าวมาขายหน้ากันอยู่เนี่ยในวันนี้
บ่เยงเด้
เย็งกงอยู่เป็นผู้ละสู้เขาเห็นที่บ้านนี้ดิ
เด้นี่เด้มันบ่
แม่น
นี่เด้
หน่อยซะ
อืม
โอ้ยก็เอาคือกันอี
หน่อยใหญ่
น้องพรนี่ก็ได้หลายเด้อ
พอ และอันนี้ก็เมียนนะบ่เนาะ
ตีบ ตีบนี่ว่าสิเอามาเก็บผักน้ำนี่
อันนี้ก็เมียน และ
อืม
ตีบว่าสิเอามาเก็บผักน้ำนี่บ่แม่นละตีตีบ
กีฬาล้วน
และอันนี้ดิ ถ้ายังมีเด้
นี่เอามือก็ได้นะเอามือจับเอา
เอ๊ะ บ่บ่สั่ง
บ่เอาก็ได้บ่เอาก็ได้ตัวน่ะ
ๆอ่าบ่บ่เป็นหยังบ่จักก็ได้
ให้เอ้ยให้เอ้ยจับเอาให้เอ้ยเก็บเอา
แล่นลิ้นซะแล่นลิ้นโลด
เนี่ยอยู่นี่เลยอยู่นี่เด้
แล่นลิ้นไปโลดบ่เป็น
<laughs>
จริงๆแล้วกินที่นอนนอนเพราะตี
โอ้ยแต่มันหูปูหลายเนาะพี่ลึกขนาดเว้ย
โอ้ตัวบ่เป็นหยังถึงอ้วนสิมีแฟนแต่ก็ยังสาวพรตัว
<laughs> ยังสาวพรอยู่ได้เนาะ
ยังสาวพรอยู่ได้
<laughs>
มือได้เห็นผู้สาวแล้วมืออื่นโล
ดีเด้
ตอนแรกแล้วลูกเขาเจ้าค่ายหลีก
แม่นว่ะ
โอ้แม่นบ่
มือ
แม่นแม่น
ต้องได้ท่าย้ำเขาขายเลขกันบ่
แม่
แม่น
คันเขาบ่ขายเลขเขาไปใส่
เขาบ่ออกเงิน
เขาบอกเฮือน
อ้าว
อ้าว
มีเรื่องละ
ตัวจะต้องท่าเขาขายเลขอะไรค่อยว่า
<laughs> เออเดี๋ยวถ่าได้อยู่ถ่ามื้ออื่นก่อน
เราต้อง อุดหนุนอีกได้แล้ว
หึต้องอุดหนุนอีก
โอ้ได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 ้เดี๋ยวไปซื้อ
ซื้อซื้อบอลละพันกีบแม่นบ่
<laughs> บ่ละวันกี้ทึกได้ตัวบางเทื่อน่ะ
โอ้ยเว้าบ่ได้ก็ถึกแท้แหละ
อืม
ซื้อถึกพันกีบได้
เอาพอพวกน้องเราบ่มีก็มีแต่พวกแก็บ
ได้หกสิบซื้อกินเบิดสามแสน
แล้วกินบ่แก้พ่อเสีย
มันมีคนบางคนที่ตอนนั้นไหม
อืมเด้นี่เด้ผักแกบอืม
ตีบหมู่เอิ้นตี
ติบหมูเอิ้นติบเนาะ
หายตัวเฮ็ดคือมันอีก
ไหน นี่เนาะบรรยากาศตามทุ่งนา
อันนี้ไม่น่าเขาเออ
โอ้พี่ลึกขนาดแบบอ้อมแอมเนี่ยนะสามร้อยหกสิบองศามันอ้อมแอมเป็นภูเป็นผาเบิดบ่แฮงบ่แม่นถ้ำวะอ้วน
ถามว่าในมือเนื้อนี่ทำกลาง
ฮะ
เน่อันนี้นี่แหละทำกลางอะ
เอาแม่นวะ
โดยแต่ว่าทำมือเนื้อ
เอามันมีจุดขึ้นไปอยู่วะ
บ่บ่มีไผขึ้นไป
เอาแล้วครับสมมุติอยากขึ้นไปเฮ็ดจังได๋ซะบัดนี้
บ่ฮู้บ่บ่ส่วนหลายก็มีแต่พวกเขาเลาะป่าเลาะภู
เอามันคือมีแบบป้ายเขียนว่าทางไปถ้ำกลางซะ
แม่นแหละถ้ำมันเป็นน้ำอันนี้
หึ
มันบ่แม่นถ้ำแบบเฮาเฮาขึ้นเมืองมันมีน้ำอยู่ลุ่มเฮาไปซุ่มมันแล้วมันมีรูอยู่เฮาเข้าไปแนวน้องพาไป
แม่นวะโอ้จัด
โดย
มันจะบ่ค่ำก่อนบ่เนาะ
ไปซะนะ โอ้บ่แม่นมื้อนี้ติ
เออคันค่ำกับมื้ออื่นตอนแลงมาก็ได้
มื้ออื่นก็ได้ตัว
น่าจะเก็บ
อันนี้พักกันก็ทำกิน
ทางไหนน่ะ
บ่ฮู้ล่ะ
เอา
คม
ฮะ
ผักขี้ขม
ผักหยังเกาะเบิ่งดูเอามาเบิ่งดู
ผักขี้ขม
เอาเอาไปเฮ็ดหยังกินผักอันนี้
ไปซุปคือกัน ซุปป่นอันนี้
ฟ้าคันคนบ่ฮู้นี่คิดว่ามันหญ้าบ่ได้เนาะ
เอาเนาะ
ที่จริงหลายๆอย่างอยู่ตามทุ่งนาเบิ่งคือเรียบๆละล่ะแต่ว่าแนวกินค่อนข้างว่าหลายเลย
กินเป็นนี่เป็นเกือบหมด
แม่นแม่นอันขี้ควายขี้งัวนี่ก็กินเป็นคือกันเนาะ
แม่น
เอาไปใส่เอาใส่ผักใส่หญ้าเด้
นี่ผักอันนี้
เออคนลืมอันเสียมลำ
ผักอันนี้สิแกงใส่ป่าได้ตัวนี่มาเบิ่งไหมผักนี้จะเอาไปแกงใส่ปลาข้ออยู่บ้านค่อยนะ
หืม ใส่
นี่
เอ้ยผักหยังเจ้าเอิ้น
อ่าบ่ฮู้คือกันฮู้แต่ว่าเอาไปแกง
ผักผักเดียวกับอันพรเว้าเลยอันนี้นะผักมีหยังก็เมื่อกี้นะผักขมๆนิดนึงนะขี้ขี้ขม
อืม ผักขี้ขม จากบ้านค่อยเอิ้นผักอันใดแต่ฮู้คือว่าค่อยมีปลาแกงใส่นี่โคตรแซ่บเลยนี่นี่
โอ้
เราต้อง
ไม่เอา
เราต้องเอาอ่าเก็บนี่เราต้องไปซอกกกมันก่อนแล้วเราก็สิดึงมาเลยนี่แนวนี้เนาะแล้วก็แนวนี้เอแล้วก็
ปัญญาเนาะ
อืมแล้วก็
ว้าจะเป็นผักจะเป็นหลายเว้ย
แนวนี้ นี่
จะเป็นแนวกินหลาย
แม่นดึงแนวนี้
คันแสวงหาอยู่ไสก็มีเนาะแนวกินเนาะ
แม่นคันเรารู้นี่ประมาณนี้